ชนบทแดนไกล by Oley ค่ะ วันนี้ก็เข้าป่า ดูข้างล่าง ใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงนะคะ วันนี้เลยจะพา มาดูเห็ดขอนสนค่ะ แต่ที่เจอตรงนี้คือเห็ดน้ำนมนะคะนี่เห็ดน้ำนม ลักษณะของเขาดอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ข้างล่างเขาจะเป็นน้ำนมอย่างนี้เนาะ กินได้นะคะ แต่เล่ไม่ได้เก็บไปกินเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ดขอนสนดีกว่านะคะ เห็ดน้ำนมเยอะเลยค่ะ ดู <laughs> เหมือนใบไม้เลยนะคะเนี่ยดูเห็ด นี่ไม่ใช่เห็ดขอนสนนะ อันนี้เห็ดมีพิษนะคะ ขึ้น ดูเพื่อนๆไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ อันนี้เห็ดคันร่มนะคะ แต่เขาโดนฝนเนาะ โดนฝน ดอกเขาอมน้ำก็เห็ดคันร่ม ไม่รู้อมน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ โอ้ดูทุกคน นี้ไม่อมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะตัด ก้านเขาเหนียวค่ะ ก้านเขากินไม่ได้แล้วนะ กินได้แต่นี่ค่ะคือเห็ดน้ำหมอกเนาะ เห็ดน้ำหมอก ดูน่ากินไหมทุกคน บางคนเขาก็บอกว่ากินได้นะคะ แต่เขามีพิษสะสมเนาะ ปีที่แล้วตามขอนไม้นี่จะมีเห็ดขอนสนงอกเต็ม แต่ปีนี้ทำไมไม่เจอก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ เราไม่เคยเก็บกิน เราไม่กล้าเก็บไปกินหรอก น่าจะเป็นเห็ดมีนี่ค่ะเจอเห็ดคันร่มอีกดอกนึง เห็ดคันร่มนะคะ เอาไปทำอาหารกินอร่อยมากเลยเนี่ย นี่เห็นไหมนี่ ขาเขาลายๆอย่างนี้ กินได้ กินได้อยู่นะคะ ขาเขาเหนียวแล้ว มีทากด้วย ทากออก นี่ค่ะ เห็ดขอนสนนะคะ ตอไม้ตอนี้นะคะ เขางอกแบบเน่าไปน่าจะชุดหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้เข้ามาเก็บเนาะไม่ได้เข้ามาดูเนาะ เสียดาย เดี๋ยว เลเก็บก่อนนะ นี่ค่ะ พอได้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมทุกคน นี่ ดูอันใหญ่ๆ นี่ค่ะ กำลังตุมๆนะคะ นี่ค่ะเขากำลังงอก นี่ค่ะกำลังงอกเนาะ นี่ ดู ดอกตุมๆกำลังอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะเขากำลังงอก ปิดไว้ก่อน นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เขาไม่งอกเป็นกลุ่มเพราะว่าน่าจะงอกไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ มาเจอขอนเก่าที่งอกเยอะๆคราวที่แล้วนะคะนี่งอกเห็ดน้ำหมอกเต็มเลยค่ะนี่เห็นไหมโอ้ยทุกคนมาไม่ทันนะนี่เห็ดขอนสนเน่า <laughs> เน่าหมดแล้ว เขางอกตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยนี่ค่ะ ทุกคนตรงนี้กำลังงอกเลยค่ะ พอได้เอาไปกินอยู่นะวันนี้ นี่ค่ะดู น่ากินไหม เนาะ งอก ใหม่ๆเนี่ยค่ะ กำลังกินเลยค่ะเนี่ย ประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ มาไม่เสียเที่ยวพอได้กินอยู่ แล้วเราจะเอาไปกิน นะ ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ นี่อยู่ในตะกร้าเรา ได้อยู่ได้อยู่ นี่ค่ะ อุ้ย อ่อน <laughs> กำลังอ่อนเลยจ้ะ ได้กินอยู่ นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว ให้ดู ที่โดนหนอนเจาะอะไรเจาะ หรือคนเก็บไปไม่น่าจะใช่นะ น่าจะมีอะไรมาเจาะดูดิ เนี่ย มีแต่ เห็ดขอนสนทั้งนั้นนะคะเนี่ย นี่กำลังอ่อนเลยค่ะ กำลังอ่อนเลย เดี๋ยวจะ เนาะ เดี๋ยวยังจะไม่ตัดเนาะเอากองไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ทุกคน มันเยอะขนาดไหน เนี่ยดู ทุกคน ทุกคนดู โอ้กองไว้ก่อนกองไว้ก่อน โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลย ดอกเล็ก เขาจะเป็นแบบ ดอกใหญ่แล้วก็เล็กอย่างเงี้ย เราต้องเก็บเอาออกหมดเลยเนาะ เพราะไม่อย่างนั้นเราก็เก็บไม่ได้เลย เนี่ย หลายไซส์ ดู ดอกที่โดนเจาะเนี่ยโอ้ นี่ค่ะ ทุกคน ทุกคน โอ้ยเนาะ เนี่ย ถ้าเห็นแล้วก็ เนาะ ถ้าไม่เก็บเขาก็จะเน่าเสียแล้วก็ โดนแมลงเจาะชัยเนาะ แมลงก็ กินด้วยกันนั่นแหละ กับคนเนาะ แล้วก็แบ่งให้เขากินด้วยแหละ เนี่ยดู กองพะเนินเลยนี่ มันฝนจะตก ดู น่าเก็บไหมทุกคน ดูกลุ่มนี้อีก ดู นี่อีก โอ้ย ว่าเสียดายอย่างนี้เนาะ ดูถั่ว ภาษาเยอรมันเขาว่าเห็ด Hallimasch ว่างั้น เนาะ แต่คนไทยเขาเรียกเห็ดขอนสน นะ พี่น้อง อ่อนๆเลย ที่ล้าง ทั้งวันทั้งคืนแล้ว <laughs> โอ้ย ดู ดูอะเนาะ นี่ เห็ดน้ำนมพี่น้องเอ้ย เห็ดกินได้ทั้งนั้นเลยเด้อนี่ แต่ว่าฉันไม่ได้เก็บไปกินเนาะ หลายโพด กินไม่หมดดอก กินคนเดียวหมดป่าใครเขาเคยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ สะออนเด้เนาะ ดูอะ ดูเห็ดขอนสนดอกนี้ จริงๆเขาไม่ได้งอกเฉพาะแต่ในขอนนะคะ เขาก็งอกทั่วไปเลยค่ะ เนี่ย ดู ความ มันก็อดเก็บไม่ได้เนาะ ดู ดู มันเวลาเราเข้ามาเก็บแล้วมันก็เพลินเก็บนะ แต่ตอนล้างนี่ <laughs> ถ้าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย นี่ นี่ค่ะ ไม่มีเห็ดอื่นเลย ไม่มีเห็ดอื่นปนเลยวันนี้ มี ได้เห็ดคันร่มอยู่ค่ะ แต่ว่า มีสองดอกมั้งนี่ แล้วก็เจอแต่เห็ด ขอนสนอย่างนี้ค่ะ ที่ไม่มีดอกไม่เอานะ เพราะว่า โดน แมลง กิน ดูดิ ก้านดอกเนาะ ออกเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนเอ้ย เนี่ย <laughs> กะจะไม่เก็บ ดูทุกคนเนาะ มันน่าเก็บไหม โอ้ เนี่ย มันดู มันน่าเก็บ เขางอกจนแก่จนเน่าแล้วก็มีเนาะ ช่วงเดือนตุลาเนาะ เห็ดขอนสนจะงอก ดูทุกคน ดู เนี่ย ดู เขากำลังงอกก็มี ดู เนี่ย เปราะกรอบมากเลยเห็ดนี่ ปกเอาไว้ แต่เขาที่เราตัดขาไว้เขาไม่งอกขึ้น เขาจะงอกขึ้นที่ใหม่นะ นี่ค่ะ ครึ่งตะกร้าแล้ว แมลงก็มีหลายคือเก่าพี่น้อง นี่ เห็ดฉันได้หลายบ่นี่ โอ้ยเนาะ มาเจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดขอนสน เห็ดขอนสนพี่น้องเอ้ย เห็ดคันร่มพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ เจอเห็ดคันร่ม เห็ดคันร่มจ้า สวยไหมฮะ เต็มตะกร้าแล้ว อุ้ย เดี๋ยวเอาเห็ดคันร่ม นี้ขึ้นมา ดอก เห็ดขอนสน ไม่เป็นไรนะ เขาแน่นๆ เดี๋ยวจะทับ เห็ด คันร่มเละหมด ดู ทุกคน เยอะแล้ว คันร่มอีกดอกนึง นี่ ทุกคน เดินผ่านเห็ดเฉยเลย โอ้โห นี่ค่ะ กำลังต้มต้นไม้ทุกคน ทาก กำลัง เนี่ยมองดูถ้าเราไม่สังเกตดีๆเราจะไม่เห็นเห็ดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเห็ดเต็มเลยค่ะมีทั้ง เห็ดกินได้เห็ดกินไม่ได้นะคะเต็มเลย เดี๋ยว จะเดินไปดูตรงนู้นว่าใช่เห็ดหรือเปล่าเนาะ เห็ดเยอะค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ก็เห็ดกินได้นะคะเห็ดน้ำนม แต่ดอกสีม่วงไม่น่ากินไม่น่ากินได้นี่ นี่กินได้เห็ดน้ำนมนะ เขาจะเหมือนใบไม้เลยเนาะ เดี๋ยว เล่จะลองเดินไปดูตรงนู้นว่าจะใช่เห็ดหรือเปล่า นะ สีขาวๆตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตดีๆ เห็ดน้ำนม โหคุณหลอกดาวไม่ใช่เลยค่ะ